สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่อยู่ในลัคนาราศีหรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างที่
กุม
สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึง สิบสี่ มีนาคมเลยพูดติดๆขัดๆเลยเจอคุณกุมเนี่ย
ค่ะ อืม
<laughs>
อะไรของคุณเนี่ยเขาอะเราบอกเลยว่าดวงดีอ่า
ก็รู้ว่าเขาจะดวงดีไงก็เลยแบบประมาทนิดนึง
อืม เอ อนะเข้าหาท่านก็แบบนี้แหละอื
ใช่
มงั้นเรามาเริ่มกันในเดือนนี้เลยเราจะบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนการเงิน
ค่ะ
แน่นอนคุณประมาทแน่เวลาเข้าหาท่านในเดือนการเงินเนี่ยเออแล้วเงินทั้งนั้นเลยเราบอกเลยเงินตอนนี้เป็นเกษตรด้วยอืมจังหวะเนี่ยนะเศรษฐีเลยรวยไม่รู้เรื่องเนี่ยจังหวะของเขาเนี่ยนะคือเรียกได้ว่าคุณกุมน้องแจกันเนี่ยนะ
ค่ะ อ่า ใช่ ค่ะ
ตอนนี้นั่งนับเงินนับทองเลยเพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ย
หรือถ้าใครยังไม่ได้นับก็ใกล้จะนับละ
ใกล้จะนับแล้วเพราะว่าบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีทองของเขาเป็นปีทองของลัคนากุมในเรื่องของการเงินการทองอย่างที่แท้จริงเลยแต่มันอาจจะมีในเรื่องบางเรื่องที่คุณอาจจะรู้สึกสับสนในเรื่องนี้คุณต้องหาคำตอบให้เจอเราถึงบอกว่ามันมีการดูดวงเนี่ยเราดูเพื่อที่ให้เรารู้รู้ในขณะที่เราต้องบอกว่ารู้ก่อนว่าเฮ้ยเราเหมาะกับอะไรเราจะทำอะไรหรือเราทำอยู่เนี่ยใช่หรือไม่ใช่
ค่ะ อ่า รู้ว่าไปทางไหนจะได้ไปถูกทางไม่ต้องมาลองผิดลองถูกไง
ใช่ ใช่หรืออะไรแบบนี้อันนี้คือการดูดวงที่ถูกต้องเนาะเรามาเริ่มกันในวันที่หนึ่งมีนาเลยค่ะวันที่หนึ่งมีนาดาวเสาร์ดาวเสาร์เดินเข้ามาทับตัวคุณนะ
ค่ะ ค่ะ
ดาวเสาร์เดินเข้ามาทับตัวแล้วเป็นเกษตรด้วยแต่เสาร์เนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนวินาศทีนี้พอวินาศมาทับตัวแล้วเป็นเกษตรอย่างที่บอกไงว่าบางสิ่งบางอย่างอ่ะเขาอาจจะรู้สึกว่าสับสนไม่มั่นใจในตัวเองเพราะว่าดาวประจำเรือนวินาศเนี่ยมาทับตัวเพราะฉะนั้นในจุดเนี้ยน้องแจกันของเราเนี่ยต้องพยายามหาคำตอบหาความนิ่ง
อืม อืม สำคัญที่ใจว่างั้นเถอะ
อ่าหาความนิ่งอย่าสะทกสะท้านกับบางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่เกิดขึ้นจริงๆมันมีสิ่งดีๆรออยู่เยอะมากอ่าการเงินการทองก็ดีการงานก็ดีชีวิตตอนนี้ดีหมดเลยแต่อยู่ดีๆพอมันมีเรื่องเข้าหัวปุ๊บ
อืม
เขาไปกับเรื่องนั้นเลยนะเออเขาลืมไปเลยว่าเงินเขาดีอยู่งานเขาดีอยู่หรืออะไรแบบนี้อันนี้แหละคือมันเหมือนเป็นจุดประกายของดาววินาศที่มาทับตัวซึ่งถามว่าทำอะไรคุณได้ไหมทำไม่ได้นะแต่คุณน่ะให้ความสำคัญกับสิ่งนั้นมากกว่าสิ่งที่ดีอยู่เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นแบบนี้แต่ถ้าคุณมีความศรัทธา
ค่ะ อ่า
ถ้าคุณมีแบบไม่รู้แล้วแหละว่าในเวลานี้คุณต้องยังไงคุณต้องอะไรต่างๆนานาอืม
คือมั่นใจแล้วก็โฟกัสไปในจุดที่เรารู้เลยว่ามันจะต้องไปทางไหนแล้วเราไปทางนั้น
ไม่ไขว้เขว
อืม
อ่ะคุณก็จะไม่แบบหลงระเริงไปกับสิ่งที่เข้ามาคุณก็จะใช้ชีวิตได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็ไม่มีปัญหาเลยเนาะมาต่อกันในวันที่แปดมีนาค่ะดาวมฤตยูเดินเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้แล้วก็จังหวะเหมือนกับว่าคุณเองเนี่ยเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยพันธุเนี่ยมันเป็นในเรื่องอะไรครอบครัวอ่าทรัพย์สินความมั่นคงอย่างที่บอกไงว่าจริงๆอ่ะพื้นฐานน่ะตอนนี้ดีหมด
ค่ะ
แต่คุณเริ่มไม่มั่นใจอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหรือแม้กระทั่งคนที่แบบอยู่ดีๆรถก็ดีอยู่แล้วนะ
อืม ค่ะ อ่า
อยากเปลี่ยนอ่าแล้วเปลี่ยนเนี่ยอยู่ดีๆก็เปลี่ยนไปไม่ดีด้วยอืมหรืออะไรต่างๆคือมันมีความไม่มั่นใจอย่างเงี้ยเกิดขึ้นแต่ถ้า
อ่า <laughs> ลังเลใจ
ลังเลใจไงเราถึงบอกว่าตอนนี้เหมือนคุณน่ะอาจจะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะสูญเสียความมั่นใจในบางสิ่งบางอย่างคุณคงต้องหาที่ปรึกษา
หาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจหน่อย
หาที่ยึดเหนี่ยวหาที่ศรัทธาหรือบางทีคุณต้องเติมพลังให้ตัวคุณน่ะเข้มแข็งแล้วก็มีพลังเหมือนช่วงก่อนๆให้ได้นะคะมาต่อกันเลยในวันที่สิบเอ็ดมีนาค่ะดาวพุธเดินเข้ามาอยู่ในเรือนการเงิน
อือฮึ ค่ะ
แล้ววันที่สิบสองมีนาดาวอังคารเดินเข้ามาอยู่ในเรือนปุตะปุตะกระดุมพระเนี่ยเขาสัมพันธ์กันอยู่ในเรื่องของดาวพุธและดาวอังคารมันสัมพันธ์กับตัวคุณที่ต้องบอกว่าเดือนนี้การเงินเน้นๆเลยนะใครที่รอเงินอยู่อ่ะรอเงินรอทองรออะไรต่อมีอะไรล่าผลรายได้รอคำตอบเนี่ยหรือใครที่ประมูลงานมีโอกาสได้รับคัดเลือกมีเกณฑ์ชัยชนะเหนือศัตรูในเรื่องของการประมูลงานในเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเลขและการเงินเพราะดาวพุธดวงนี้มาส่งเสริมสี่
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
ห้า หกพอมาอยู่ในเรือนในเรือนการเงินเนี่ยดาวพุธอยู่กับดาวศุกร์แล้วไปอยู่กับดาวพฤหัสเนี่ยส่งเสริมมาเพิ่มทำให้ในเรื่องของตัวเลขการเงินการทองของคุณเนี่ยมันฟูมากขึ้นตอนนี้ใครจะมาสู้คุณไม่ได้เลยถ้ามีการแข่งขันในเรื่องการเงินหรือแม้กระทั่งคุณขายของเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าน้องจากการขายของเนี่ยกับพิมพ์ขายของเนี่ยพิมพ์ขายสู้เขาไม่ได้ในเวลาเนี่ย
อ่า ความพริ้วต่างกันเลยค่ะ
ต่างกันลิบลับเลยเขานี่แบบว่านะไปได้ไกลมากในขณะที่ยอดเรายังอยู่แค่นี้หรืออะไรต่างๆคือตอนนี้เหมือนคุณนะมีชัยชนะในเรื่องของตัวเลขมากๆพยายามรีบสะสมเข้าไว้หลังจากวันที่สิบสองมีนาเป็นต้นไปเนี่ยนะการเงินจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าหัวร้อนอ่ะอมน้ำแข็งยังต้องใช้อยู่อย่าพยายามไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะคะมาต่อกันในวันที่สิบห้ามีนาเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
ดาวอาทิตย์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินแล้วดาวศุกร์ก็เดินเข้ามาอยู่ในเรือนสัตว์ชาด้วยเนื้อหอมมาก
อืม
คือบอกเลยว่าเนื้อหอมมากตอนนี้คือจังหวะสัตว์ช้าเป็นดาวราหูและดาวศุกร์คู่นี้เป็นคู่ลุ่มหลงคู่เสน่ห์คู่มหามิตรมหาเสน่ห์เลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีในเรื่องของเสน่ห์กับเพศตรงข้ามแล้วก็ในขณะเดียวกันอาจจะเป็นกับเพื่อนร่วมงานด้วยอ่ะจะไหว้วานอะไรใครตอนนี้จ้าจ๋า
ค่ะ อ่า คนอยากช่วยเหลือ
จ้าจ๋าขาขาเข้าไว้
ค่ะ
ครับผมเข้าไว้เนี่ยอุ้ยแทบถวายชีวิตเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องพูดให้หวานนะคุณพูดหวานหวานเข้าไว้หรืออะไรต่างๆไปทำให้หน่อยสิจ้าโอ้ยแทบจะถวายให้เลยแหละเออหรือบางทีตอนนี้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่อะพยายามว่าออดอ้อนเหมือนกับว่าเราไม่เถียงอะ
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออเราไม่เถียงเราเฉยๆหรือเรายิ้มแย้มหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้บางสิ่งบางอย่างอะผ่านไปได้เลยนะแต่ถ้าคุณเถียงหรือว่าเสียงแข็งหรือว่าแบบเหมือนมีอะไรที่กระทบกระทั่ง
จบ
ไม่ไหวอ่ะเออตอนนี้คือคุณตัดบทของคุณไปเลยทำให้การงานของคุณติดขัดแน่นอนแล้วตอนนี้
พูดถึงว่าตอนนี้มันมีหลายๆอย่างมันมีงานมีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องทำแล้วคุณทำคนเดียวไม่ไหวหรอกเพราะฉะนั้นตอนนี้คนที่จะมาช่วยคุณอ่ะมีคนจะมาช่วยคุณได้เยอะมากเพียงแต่ว่าคุณใช้โอกาสให้เป็นทำตัวให้มันได้รับโอกาสได้ง่าย
อืม อืม ไม่ไหวแน่นอน อืม ใช่ใช่ค่ะเพราะเราบอกเลยว่าตอนนี้คือจังหวะคนอยากช่วยเยอะมากแต่ถ้าคุณเหวี่ยงอ่ะฟาดงวงฟาดงาเข้าไปหมดแล้วก็
ๆใช่ อยากได้คนช่วยเหลือก็เอ่ยปากแล้วเอ่ยปากในแบบว่านอบน้อมหน่อยอ่าพูดเพราะหน่อยเสียงเสียงเสียงหวานหวานหน่อย
อืม อ่า ขาขาจ้าจ๋า ได้หมด เสียงก็ต้องเป็นเสียงสี่เสียงห้าเลยค่ะคุณเรียกได้ว่าเสียงเนี่ยต้องมาตามสายเลยนะมาแบบเยือกเย็นด้วย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะแล้ววันที่ยี่สิบสามมีนาค่ะดาวเกตเดินเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะคือตอนนี้คุณน่ะเริ่มรู้สึกจิตตกอีกแหละ
อ่า
นิดนึงแหละเพราะอะไรนี่เสาทับลัคนาอยู่ดวงเดียวคือพี่หนึ่งบอกไงว่าจริงๆนะถ้าแยกประเภทของเรื่องแต่ละเรื่องในชีวิตคุณนะงานดีไหมดีมากนี่ดาวอังคารก็ไปอยู่ปุตะดีมากเงินดีไหมดีมากแยกออกมาดีมากความรักดีไหมปัตตานีอยู่การเงินดีมากคือทุกอย่างอะดีมากหมดเลยแต่ตัวคุณเอง
ดี อืม ยกเว้นจิตใจ
ใช่มีดาวเสาร์ที่ทับลัคนาไงเสาทับลัคนาเนี่ยเสาเนี่ย status ของเขาเนี่ยคือเหนื่อยอ่าเหนื่อยโทษทุกข์แต่เราจะทำยังไงให้ไม่ทุกข์อ่ะเราต้องดึงความเป็นตัวเราขึ้นมาแล้วดาวเกตมาเข้ามรณะอุ้ยตกลงไปยันนู่นไม่มั่นใจในตัวเองเลยตอนนี้รู้สึกระส่ำระสายไปหมดคิดดูนะจะทาลิปสีแดงออกจากบ้านยังไม่มั่นใจอ่ายังนู่นยังนี่นะคือแบบเหมือนกับว่ากลัวฉูดฉาดกลัวเอาลิปมันไหมหรือคือไม่กล้าที่แม้กระทั่งแต่งหน้าหรือแต่งตัวคุณอ้อยตอนนี้คือจังหวะเขาแบบเหมือนพีคค่อนข้างรุนแรงเดี๋ยวจะมีวิธีการให้มาวันสุดท้ายก่อนสามสิบมีนาค่ะดาวพุธ
อืม ค่ะ
เดินเข้ามาอยู่ในเรือนสัตว์ชะคือเราบอกเลยว่าตอนนี้พอจิตตกปุ๊บสัตว์ชะนี่มรณะเข้าไปทำให้คุณเป็นยังไงล่ะเริ่มรู้สึกว่ากับสังคมเพื่อนรอบข้างหรืออะไรต่างๆเขาไม่มีอะไรนะเขาดีกับคุณหมดเลยนะพร้อมช่วยแต่คุณน่ะเริ่มไม่อยากเข้าหาใครเริ่มอยากอยู่คนเดียวอยากมี
อ่ะ
safe zone แม้กระทั่งกับคู่ครองที่ดีของคุณอยู่เนี่ยคุณก็ยังแบบปิดกั้นแบบฉันไม่เป็นอะไรหรอกเหมือนกับว่าไม่เป็นไรไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือพยายามไม่ให้ทุกคนเป็นห่วงทั้งๆที่สภาวะจิตใจในเดือนเนี้ยถือว่าเป็นจิตใจที่ไม่ค่อยแข็งแรง
อ่าริต้าจะเสริมให้แบบนี้ค่ะสิ่งหนึ่งที่สามารถช่วยคุณได้ในเรื่องที่จะเอาโหราศาสตร์มาช่วยคุณได้ก็คือรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นและเรารู้ว่าจะต้องทำอย่างไรพอตอนนี้เรารู้แล้วว่าทุกอย่างเนี่ยมันดีหมดเลยสิ่งที่มันไม่ดีหรือว่าจิตใจมันไม่สบายใจความไม่มั่นคงทางจิตใจเป็นต้นเหตุทำให้เกิดเรื่องที่มันไม่ดีเนี่ย
อืม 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 อ่า
เราก็ไปที่ตรงนั้นค่ะไปที่ต้นเหตุหรือว่าความมั่นคงทางจิตใจแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะทำให้ความมั่นคงทางจิตใจมีมากขึ้นจะต้องทำยังไง
ค่ะ
อยู่นิ่งก่อน
อืม
นิ่งแล้วก็สงบให้ได้แล้วก็รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรโฟกัสอะไรบางคนบอกฉันพยายามแล้วแต่ฉันนิ่งไม่ได้ฉันต้องการตัวช่วยต้องการหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจพอจะแนะนำได้ไหมถ้าเกิดจะแนะนำริต้าจะแนะนำในสิ่งที่ริต้ากำลังจะทำแล้วก็จะบอกคุณว่าทำแล้วคุณก็ดีเช่นเดียวกันเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ค่ะช่วงมีนาคมเมษายนพฤษภาคมจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องไขว่คว้าหาโอกาสทำให้ทุกสิ่งมันเสถียรได้ด้วยตัวคุณเองโดยการเอาตัวเข้าไปอยู่ในประโยชน์คว้าโอกาสให้เข้ามาก่อนอ่ะพูดง่ายๆมีความมั่นคงทางจิตใจก่อนแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนที่สุดคุณจะเห็นภาพชัดๆเลยค่ะในช่วงเดือนพฤษภาคมประมาณสัปดาห์ที่สามแล้วก็ช่วงกรกฎาคมเป็นต้นไปชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีริต้ารู้แล้วอาจารย์พิมพ์รู้แล้วว่าชีวิตคุณจะดีแน่นอนแต่ตอนนี้คนที่น่ากลัวที่สุดคือใจของคุณสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือใจของคุณเพราะฉะนั้นเรามาบอกคุณว่าวันนี้มันจะมีสิ่งดีขึ้นแน่นอนและคุณจะได้ดีมากหรือน้อยเพียงใดขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเลยค่ะถ้าคุณต้องการหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอยากไปไหว้พระอยากจะไปหาที่สงบหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าจะต้องแนะนำริต้าแนะนำให้ไปช่วงนี้อยากจะทำให้มันถูกที่ถูกเวลาถูกวิธีการก็มีโครงการที่ว่ามูยัน
อืม อืม อ่า อืม แน่นอน
ดี เอ็น เอ มูขั้นสุดสู่จุดที่สำเร็จ
อืม
เลยเราจะดูว่าลัคนาราศีคุณหรือว่า ดี เอ็น เอ ของคุณเป็นแบบไหนและจะต้องทำอย่างไรถึงจะถูกที่ถูกเวลาและถูกวิธีการ
อือหือ
ทริปแรกที่จะมีขึ้นนะคะจะเป็นวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก มีนาคมนี้ค่ะจะพาคุณไปในที่ที่ใช้คำว่าเบิกพลัง
อ่า
เบิกพลังของคุณกลับคืนมาและทำให้คุณจิตใจคุณดีขึ้นได้อย่างแน่นอนที่สุดค่ะเพียงแต่ว่าคุณเอาตัวคุณเนี่ยไปอยู่ในพลังงานดีๆทำไมจะต้องเป็นวันนี้เพราะว่าวันนั้นมีดาวใหญ่ๆทำมุมที่ดีต่อกันแล้วก็ทำมุมที่ดีกับดาวที่มีการเปลี่ยนแปลงมีผลกับชีวิตคุณในทางเรื่องใหญ่ๆของชีวิตเลยนะคะ
อือหือ อืม จริงๆอ่ะปีนี้น้องจากกันเนี่ยคือพูดเลยดีหมดทุกเรื่องแต่ด้วยความที่พันธุมีมฤตยูเนี่ยเขาละสามหนึ่งแล้วกับตัวเองมีดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาววินาศมาทับตัวเนี่ยความมั่นใจลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่สองสิ่งเนี้ยคุณมีความแบบเขาเรียกว่าสดับมันต้องสดับให้ได้สดับความกลัวที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นลงแล้วก็มองเห็นความเป็นจริงในปัจจุบันว่า
อ่า ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ
เราเป็นอะไรอะไรยังไงอยู่ตรงไหนแล้วพยายามที่จะต่อยอดมันให้ได้อันเนี้ยคือเส้นทางที่จะเดินไปแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณเข้มแข็งไม่พอเนี่ยคุณอาจจะต้องมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้ถูกต้องถูกวิธีทางปุ๊บคุณก็จะได้รับอาวุธจากตรงเนี้ยเพื่อที่คุณจะได้มาต่อสู้อยู่ในสังคมได้ต่อไป
อ่า อ่า อ่าถ้าเกิดว่าคนที่สนใจอยากจะไปด้วยกันอยากจะไปหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
อืมนะคะ
at rita by ดี เอ็น เอ นะคะจะมีรายละเอียดเพิ่มให้
เพราะเราจะมอบอาวุธให้คุณด้วย <laughs> นะ
อ่าแต่สำหรับคนที่สนใจนะคะส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดของคุณมาแล้วริต้าจะคำนวณว่าโอเคคุณควรจะไปตอนนี้เลยดีไหมนะคะถ้ายังไม่ได้กด
ค่ะ
subscribe ถ้าคุณยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ